าจในกรมกองกระทรวงต่างๆทำให้คนเกลียดมาก ข้าราชการเกลียด แล้ววันนี้มันมี ชาวบ้านหนองจันหนองหญ้าแก้ว วันนี้เป็นวันธงชาติไทย เขาก็เอาธงชาติไทยจะเข้าไปแสดงสัญลักษณ์แต่ทหารไม่ให้เข้า แล้วชาวบ้านหนองหญ้าแก้วแค้นมาก มีป้าคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเจ้าของที่ดินเนาะ หลายร้อยไร่ที่ว่าโดนเขมรยึดไปจะขับมอเตอร์ไซค์เข้าไป ทหารไม่ให้เข้า ก็เลยขับพุ่งชนบารีเออร์เลย แล้วก็มีชาวบ้าน แถวหนองจันหนองหญ้าแก้วก็ได้ด่าทหาร บอกว่าอุตส่าห์ทำอาหารมาให้กินต่อไปไม่ทำให้แดกแล้ว มึง คนไทยไม่ให้เข้าแต่มึงให้เขมรเข้า แล้วคนไทยก็เปิดเครื่องขยายเสียง ทหารบอกห้ามเปิดมันมีกฎอัยการศึกห้าม เนี่ยวันนี้เกิดเหตุแบบนี้ นี่คือสาเหตุที่แม่ไม่ไปชายแดนเนาะ ไปก็ไม่มีประโยชน์ขับรถไปโอ้โหไปกลับเป็นพันกิโลอ่ะ ค่าน้ำมันรถหมดเป็นหมื่น บางทีกลับไม่ทันนอนโรงแรมหมดเป็นหมื่น เขาบอกแล้วไงอำมาตย์มันเหี้ย มันเข้ามาก้าวก่าย มันยุ่งกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่คน ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ ใครมาเป็น มันก็ปลด แล้วเอาคนของมันมาเป็น พรรคการเมือง เขาจะทำให้มันคนไทยได้ประโยชน์ชาวกรุงเทพได้ประโยชน์นะรถไฟ20 บาท มันก็ปลดเขา แล้วเอาคนของมันมาเป็นแล้วก็ยกเลิกนโยบาย กลัว คนไทยจะ ได้ใช้รถไฟฟ้า20 บาท คนไทยกำลังจะได้เงินหมื่น รอไม่กี่เดือนก็ได้ทั้งงบประมาณผ่านแล้ว พรรคเพื่อไทยก็รอจนผ่าน เรียบร้อยแล้วไม่ได้ใช้หรอกไอ้อนุทินมาใช้ แทนที่จะได้เงินหมื่นไม่ได้ละ คนจนสวัสดิการคนจนจากที่วันเดือนหนึ่งได้300ได้แค่ 1,700 คนที่แบบไม่ได้เสียภาษีแต่ว่าไม่ได้บัตรสวัสดิการได้แค่ 2,000 ได้แค่2 เดือนนะพฤศจิกาธันวาแค่2 เดือน คนที่เสียภาษีก็จะได้ สมมุติว่า วันหนึ่งใช้เกินไม่เกิน300รัฐจะออกให้60 บาท ได้ 60% 3 6 18 180แล้วเราจ่าย120สำหรับคนที่เสียภาษี มันยกเลิกหมดมันกลัว เลือกตั้ง เพื่อไทยจะได้คะแนนนิยมมันยกเลิกหมด มันเหี้ย กลุ่มที่ทำลายประเทศอย่างแท้จริงเนี่ยคือกลุ่มอำมาตย์เลยนะ ที่ต้องการทำลาย ไม่ต้องการคือต้องการให้พรรคการเมืองทุกพรรคสูญพันธุ์หมด เนี่ยส้มนี่แหละก็จะกำลังจะสูญพันธุ์ ส้มนี่แหละกำลังจะสูญพันธุ์อันนี้เป็นหมี่คุกนะแม่ไป หมี่คุกนี่เราใส่ซอสหมี่คุกเนี่ย วันนี้ทำซอสหมี่คุกกิน อันนี้ซอสผัดกะเพรา ซอสผัดกะเพรา อันนี้น้ำยำ2 ขวด 100 2 ขวด 100เมื่อกี้เอาหมี่คุกไปอบให้มันร้อนมันก็เลยแบบเป็นก้อนเลย ไปอบให้มันร้อนไงเป็นก้อนเลยเนี่ย ใส่ซอสหมี่คุกลวกเส้นหมี่มาใส่ซอสหมี่คุกแล้วทีนี้ที่บ้านมันไม่มี พริกป่นก็เลยใส่น้ำยำเนี่ย เนี่ยอร่อยมากแล้วใส่ขึ้นช่าย แล้วก็เอาน้ำยำเนี่ย2 ขวด 100เนี่ยใส่มะละกอ ใครสนใจก็ เข้าไปซื้อได้เลยที่ ฟอบอชื่อข่าวโหดมีคนติดตามล้านกว่าคน แล้วก็ที่ลอลิง ชื่อลีน่าจังใส่เสื้อหนังสีแดงแล้วก็ L E 2ตัว N A ดัดก็คือจุดกูดก็ไอ้แก๊งอ่ะ G กูดอ่ะ G อ่ะ G A N G อ่ะลีน่าดัดแก๊ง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 ใส่เสื้อหนังสีแดง ชื่อลีน่าจัง ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้ ลิตเติ้ลบีบอกได้ชามะนาวแล้วนะแม่ แม่ทำต่อนะหนูจะอุดหนุนไปเรื่อยๆขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ยมีคนทักมาบอกว่า ทักษิณมิสเตอร์จอมทักษิณจ้างมาอวยเท่าไหร่ครับไม่ได้จ้าง กูอยากเป็นสส เพราะกูรู้ว่ากูไปลงพรรคอื่นกูก็ไม่ได้เป็น กูอยากเป็นสสกูต้องลงพรรคเพื่อไทยและต้องเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับ10ด้วย ได้เป็นสส1,000,000%เพราะกูมั่นใจกูแน่ใจว่าเลือกตั้งในปีหน้านะ ครั้งต่อไปเนี่ยเพื่อไทยแลนด์สไลด์พรรคเดียว280เสียงเป็นรัฐบาลพรรคเดียว มีอะไรหรือเปล่าไอ้จอน ไอ้สัตว์ปากหมามึงดูถูกกูมากเกินไป กูเนี่ยทำน้ำยำขาย เสร็จแล้วเนี่ยกูก็ไปทำยำวุ้นเส้นยำมาม่าเป็นกะละมังเลย แล้วกูก็ใส่ถุงกับตำส้มตำเนี่ยกูก็เอาน้ำส้มตำใส่น้ำยำมันเนี่ย ก็เอาไปทั้งหมด40ชุด ก็ขับรถเลยจากสมุทรปราการ สวนอาหารโพทะเล บางปูสมุทรปราการขับไปที่คลองเปรมแต่กล้องขาดไม่กูแล้วกูก็ไปแจก มีอะไรไหมไอสัตว์ ดูถูกกูเกินไปมึงดูไอ้หลักทรัพย์กูต้อง 2,000 ล้านเนี่ย กูส่งออกปีหนึ่ง 2,000 ล้านส่งออกเสื้อผ้า มึงจนไม่มีจะแดกมึงอย่ามาดูถูกเพียงแต่กูเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ใช้ชีวิตอย่างมัธยัสถ์ประหยัด ให้เกียรติคน ไอ้ควายทักษิณจ้างมาเท่าไหร่มันอยู่ในคุกจะมาจ้างกูได้ยังไง แล้วบอกอ่ะทำไมถึงไปให้กำลังใจทักษิณอ่ะก็ตั้งแต่มีสงครามไง กูก็เลยรู้ไงว่าคนขายชาติตัวจริงอ่ะก็คือไอ้สามปอไงไอ้ประยุทธ์ไอ้ คุณแจนโฟกัสบอกชามะนาวอร่อยขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากที่กรุณา ซื้อสินค้าแม่เมตตาแม่เลี่ยงกรุณามาช่วยคอมเมนต์รีวิวอีกแม่ไม่ลืมพระคุณเลยนะคะขอบคุณค่ะ คุณนัทบอกเสียงคุณแม่เป็นเอกลักษณ์มากขอบคุณค่ะ คุณอึ่งบอกอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ KU กูกิบอกคุณลีน่ารักอนุทินฉันเหรอไม่รักฉันเกลียด ฉันเกลียดมัน พอมาเป็นนายกปุ๊บยกเลิกรถไฟฟ้า20 บาทคนไทยมันจะได้ประโยชน์คนกรุงเทพได้ประโยชน์ไงมันยกเลิกหมด ฉันเกลียดมันมาก มันเกิดจากหลังจากมีสงคราม เราก็เลยรู้ว่าคนที่ขายชาติตัวจริงคือ3 ปอไอ้ประยุทธ์ไอ้ประวิตรไอ้ปอง3 คนนี้ขายชาติตัวจริง ที่มันน่ะยอมให้เขมรน่ะ มาบุกรุกที่ประเทศไทย ตอนที่มันมีอำนาจและสร้างถนนไปยังบ่อนของเขมรที่จังหวัดตราด เราเลยเกลียดมันมากเลย เราก็เลยรู้สึกสงสารทักษิณที่โดนกลั่นแกล้งโดนพวกอำมาตย์ไปหลอกมา เพื่อให้มาล้มส้มแล้วก็เขาก็ทำสำเร็จแล้วเสร็จแล้วก็เอาเขาเข้าคุกเอาลูกสาวเขาออก อันนี้คือจุดที่เราเปลี่ยนใจแล้วเราอยากเป็นสส เรามองว่าถ้าเราไปลงสมัครพรรคอื่นมันไม่มีใครได้หรอก ก็ต้องพรรคเพื่อไทยและต้องเป็นปาร์ตี้ลิสต์ด้วยอันดับ10เราได้เป็นสสแน่เนี่ยแค่นี้เลย เข้าใจหรือยัง ขอบคุณมากค่ะจอยขอบคุณมากค่ะ คุณอะไรนะคะ ทองสวยบอกสั่งชามะนาวไปแล้วค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะ การระดา18บอกแม่ หนูสั่งไฟเบอร์แล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ เพราะเราขายขาดทุนนะคะ ถ้าผลิตมาขายใหม่ต้องขาย250แล้วคุณเคยซื้อ100อ่ะคุณไม่ซื้ออยู่แล้วใช่ไหมแม่ก็เลยไม่ได้ผลิตออกมาขายค่ะหมดแล้วหมดเลยค่ะ